สวัสดีค่ะนะคะ มาเจอกับครูนกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนกมาแบ่งปันเทคนิคนะคะของแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะสำหรับการเริ่มต้นขายของออนไลน์นะคะหนึ่งเลยนะคะ คุณต้องเลือกหน้าร้านของคุณบนโลกออนไลน์ว่าคุณจะไปช่องทางไหนนะคะ เลือกมาช่องทางใดช่องทางหนึ่งก่อนนะ เช่น คุณเลือก TikTok คุณก็ไปช่องทาง TikTok นะคะ คุณเลือก Facebook นะคะ คุณก็ตั้งเพจขึ้นมานะคะ หรือคุณเลือกแอปพลิเคชัน YouTube คุณก็ไป YouTube นะคะ นั่นแหละนะคะ เราสามารถเลือกช่องทางที่เราถนัดได้เลยนะคะ มันคือหน้าร้านของเรานั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ คุณต้องเปิดบัญชีธนาคารไว้เยอะๆเลยนะคะ และก็อย่าลืมทำเก็บเงินปลายทางไว้ด้วยนะ เพื่อความสะดวกของลูกค้านะคะ สามค่ะ คุณต้องศึกษารายละเอียดของสินค้านั้นๆ หรือว่าแพลตฟอร์มนั้นๆ หรือว่าระบบสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นๆ ให้ละเอียดนะคะ เพราะเวลาที่ลูกค้าถามเนี่ยคุณจะได้ตอบได้อย่างชัดเจนจริงไหม แน่นอนเขาถามอยู่แล้วแหละนะคะ คุณขายสินค้าอะไรคุณก็ต้องรู้เกี่ยวกับสินค้านั้นรู้ลึกรู้จริง แนะนำว่าคุณต้องกินต้องใช้เอง ให้ฟินให้อินก่อนนะ มันถึงจะทำให้เราสื่อถึงอารมณ์แล้วก็ present ออกมาจากใจของเราจริงๆ แล้วคุณจะขายสินค้าได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเราขายของโดยที่เราไม่ได้กินไม่ได้ใช้สินค้าเนี่ย มันจะทำให้เราไม่อิน แล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่กล้าบอกต่อจริงไหมคะ นั่นแหละคือเทคนิคนะคะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ คุณต้องออกมาสร้างตัวตนค่ะ บนโลกออนไลน์ เช่นคุณเลือกอ่า Facebook หรือว่าเพจนะคะ คุณก็ต้องออกมาไลฟ์สด หรือว่าการทำวิดีโอก็สำคัญนะคะ มันจะช่วยเปิดเปิดค่าการมองเห็นเยอะมากนะคะ การทำวิดีโอหรือการไลฟ์สดเนี่ยคนจะติดตามเยอะมาก มันมันเปิดค่าการมองเห็นมากกว่าการโพสต์รูปธรรมดา บางทีโพสต์รูปธรรมดาเนี่ยที่มาก็ปิดการมองเห็นจริงไหมคะ ฉะนั้นทำวิดีโอทำคลิปสั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำยาว หรือว่าการไลฟ์สด แต่คุณต้องดึงเอกลักษณ์ความโดดเด่นของคุณออกมานะคะ เพื่อสร้างตัวตนเพื่อให้คนจำคุณได้นั่นเองนะคะ เราต้องโดดเด่นในรูปแบบของเรา โดยไม่ต้องก๊อปปี้ใครนะคะ ไม่ต้องก๊อปปี้ใครอาจจะเป็นธรรมชาติของเรานี่แหละนะ นั่นแหละนะคะ เราต้องสร้างตัวตนเพื่อให้คนติดตามเราและจำเราได้นั่นเอง ยิ่งเราโด่งดังหรือว่าเรามีผู้ติดตามเยอะแล้วก็สามารถนะคะขายสินค้าได้ดีหรือว่ามีมีผู้มาซื้อบริการของเราเยอะนะคะ เออสำคัญเนาะ ฉะนั้นสร้างตัวตน หรือว่าการสร้างตัวตนอาจจะเป็นการออกมาให้ความรู้ให้คุณค่าให้กับผู้คนก็ได้ และผู้คนเขาจะติดตามเรานั่นเองนะ ฉะนั้นเทคนิคก็คือทำอย่างไรคนถึงจะมาติดตามเรา มันก็คือเราต้องให้อะไรให้กับผู้คนก่อนใช่ไหม ถ้าเราไม่ให้เขา เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดตามเราไปเพื่ออะไร เออ ฉะนั้นเหตุผลที่เขามาติดตามเรา เพราะเขาต้องการอะไรจากเรา เช่นความรู้ เออหรือว่าแนวทางแก้ปัญหาชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นก็หาคอนเทนต์ที่มันเข้ากับคุณที่คุณชอบแล้วคุณก็แบ่งปัน present ออกไปนะคะ ดึงความเป็นตัวตัวตัวเตะ <laughs> ดึงความเป็นตัวตนของเราออกมาให้มากที่สุดนะคะ ส่วนเทคนิคสุดท้ายคือเทคนิคการนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแม่ค้าออนไลน์ทุกคนต้องทำนะ เรา ขายของมาได้เท่าไหร่เราแบ่งเก็บเท่าไหร่เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่เราต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือว่าการแบ่งเก็บเงินนั่นเองมันจะทำให้เราเห็นจำนวนเงินเห็นเงินเป็นก้อนนะคะโอ้แน่นอนนะถ้าเราเห็นเงินเป็นก้อนมันจะเห็นมันจะทำให้เราหัวใจพองฟูนะคะแล้วมีกำลังใจในการทำออนไลน์นะคะแต่ถ้าเราขายของออนไลน์แล้วเราไม่เก็บเราไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็จะไม่เห็นจำนวนเงินไม่เห็นเม็ดเงินนะขายได้ขายได้ หนึ่งพัน บาทแต่นะซื้อกินนะหมดไป สองพัน อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ฉะนั้นเราก็ทำรายรับรายจ่ายแบ่งเก็บไว้เพื่อลงทุนต่อยอดด้วยนะคะมันจะทำให้เราขยายธุรกิจไปได้อีกนะคะเทคนิคง่ายๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่วันนี้เอาไปทำดูนะคะขอบคุณมากถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของคุณขอบคุณที่กดติดตามครูนกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ